สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านวันนี้เขาป่าข้างบ้านอีกแล้วจ้ะ สาวกาฬสินธุ์มารอเบิ่งเห็ดปวก เห็นแล้วแล้วพี่น้องย่างเข้ามาก็เห็นเลยนะคะ เดี๋ยว ย่างเข้ามาก็พอเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปเก็บนำกันจ้ะพี่น้องตามไปจ้า นี่จ้ะดอกแรกแหกหมานดอกน้อยๆจะจอยหนึ่งดอกนี่ นี่ ถุงมือบ่มีอีกแล้วจ้ะมื้อนี้เพราะว่า <laughs> สาวกาฬสินธุ์นั่นถุงมือหมดเนาะค่ะบ่ได้ไปซื้อ นี่จ้ะอีกสองดอกนี่เห็นไหม นี่งามๆเลยจ้ะนี่ กำลังขึ้น โอ้ยบ่แม่น นั่นแต่นี่มันเน่าแหละแต่นี่ นี่ โอ้ยเจ้าของ เจ้าของเพิ่น เห็ดปวกนี่เจ้าของหลายเด้อจ้ะเจ้าของเพิ่นมัก อีกสองดอกนะจ้ะพี่น้องนี่ ได้การบ่เดี๋ยวเราสำรวจกัน โอ้ยนอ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  โอ้ยแข็งแข็งอยู่อันนี้ อันนี้แข็งแข็งอยู่จ้ะ นี่ เห็ดปวกนี่อัน ซุปแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ ป้าดอวบอวบอ้วนอ้วนเลยค่ะเพื่อนนะ สาวกาฬสินธุ์เอาไปซุป แซ่บแซ่บนี่เนาะค่ะสองดอกง่ายๆเลยจ้ะ นี่ ว้ายเอาเห็ดเผิงขาลายไปนำกันพี่น้อง เอาเห็ดเผิงขาลายไปด้วย นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องอุ้ยดอกหลุดได้ เบิ่งแน่ล่ะค่ะเพื่อนน่ะ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ เพื่อนน่ะ โอ้ยเพื่อนน่ะ อ้วนๆใหญ่ๆเอาไปนำนะคะเห็ดเผิงขาลาย อืม โอ้ย หนอนกับบ่มี สุดยอดอีหลีนี่ สั่งแต่ว่ามันแหล่นี่แหละพี่น้อง มันแหล่มันแหล่ นี่ นี่ นี่ได้อยู่ นี่เนาะค่ะ โอ้ย ดอกหลุดดอกร่วงเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง นี่ค่ะโอ้โหอวบๆคือกันแล้วนี่พุ่นนะ เห็นบ่ สาวกาฬสินธุ์เห็นเห็ดเผิงแล้วจ้ะ นี่เห็นบ่ อึดตั้งดีๆกันอึด นี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่เฮ้ย สุดยอด โอ้ พุ่นนะจ้ะ โอ้ยุงกัด เบิ่ง ไงขึ้นมาเบิ่งป๊าดพุ่นนะ โอ้ย เงือดไหล อ้วนอ้วนอวบอวบพี่น้อง เบิ่งอีกกระดูมีบ่จ้ะ มีอีกไหมดูกัน นี่จ้ะมาเฮามาตัดขาบัดนี้ <coughs> นี่ เบิ่งดูขาเห็ดแม่ อืม พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะจ้า อ้วนๆอวบๆโอ้ย นี่เนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ <laughs> ดอกรุดดอกอันนี้ไปทั่ว พี่น้องดอกหนึ่ง กำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นตะปุติปินะคะนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม กำลังขึ้น นี่ เฮาพ้อหมู่มันอยู่จ้ะเลี้ยวไปเห็นหมู่มันอยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาหมูมันถ้าเกินจะตัดขาเนาะค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ นี่หนึ่งดอก นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ โอ้ย นี่อวบๆเลยจ้ะพี่น้อง คุณนะคะโอ้ คุณนะ นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ยล่ะ นี่ค่ะนี่จ้าเบิ่งเนี่ยล่ะ คุณนะ จ้านี่จ้าโอ้ยหมดแดง โอ้ยคุณนะพี่น้อง เห็นบ่ หมดแดง คุณนะจ้ะ งามงามอวบๆตัดขาพี่น้องตัดขาคุณนะ เห็นบ่ อืม ขาแข็งดีขึ้นอย่างนี้ แล้วหัวตะขึ้น โอ้ย ขูดเอา <laughs> เสียดายเนาะค่ะ นี่ ได้แหละเดี๋ยวไปแปลงเอาอยู่เฮียนอีก นี่ค่ะ อุ๊ย อ้วนๆ อืมเตียนดินกิน นี่ นี่จ้ะ สามดอกงามๆเลยจ้ะ ค่ะ สี่ดอกเขาได้อยู่หมองนี้เนาะค่ะ สะอ่อน พี่น้องดอกหนึ่ง อู้สองดอกนี่ดอกหนึ่งกำลังขึ้นจ้ะ นั่น เอาไปโหลด โอ้ย โอ้ย นี่ เอาไปโหลดนะคะ นี่ นี่จะดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย นี่ค่ะ ได้สองดอกจ้ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เอ้ย เดี๋ยวไปเห็นแล้วพี่น้อง เห็ดเตินเทินอยู่ค่ะ เห็นนะ เห็ดเตินเทินนะคะ อู้ พุ่นนะ ดอกงามๆเลยจ้ะ พุ่นนะ ขาเลยพี่น้องจ้ะ โอ้หนอนเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วหน่อยหนึ่ง อันนี้เกิดเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ไปนี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ยเจ้าของเพิ่นกิน กินเขาก็เอาคือเก่าเขาไปแปลงเอา จะดอกหนึ่งโอ้ย นี่ น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้ยเบิ่งยุงบินออกทึงๆนี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย ขึ้นนะดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยพุ่นนะพี่น้อง สามดอกอุ้ยแตกมุนพออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ นี่ โอ้ยโอ้ยนี่ดอกหนึ่งเห็นไหมนี่ นี่ นี่จ้ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยบ่เห็นมันว่าหัน หืม ยุงหลายหลายเด้ถ้ายากันยุงละเด้แต่ว่าเอาบ่อยู่นะคะ บางคนก็ว่าคือบ่ท่ามา ท่ามาก็เอาบ่อยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่า ยุงมันมึนแหม่ <laughs> ยุงเมืองนอกมันมึนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม โอ้ยจ้ะอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย อวบๆเลยจ้ะ สาวกาฬสินธุ์ว่าสิไปอัน หม่องบ้านตากอากาศติดทะเลค่ะเจ้า มันจะมีหม่องจอดรถบ่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆแล้วกำลังออก นี่ นี่ค่ะ นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ได้สามดอกแล้วนะจ๊ะ นี่ กาฬสินธุ์เห็นเห็ดเผิ่งขาลาย ดอกบวบหนึ่ง นี่จ้ะ เบิ่งในคน มันค่าใหม่มันขึ้นบ่ได้ นี่ เห็นบ่คนน่ะ นี่ โอ้ย ยุงก็ได้ พี่น้องสาวกาฬสินธุ์สิอัน เอารถเอ้ยเอาเห็ดมาเปลี่ยนเอาถุงเนาะค่ะเฮาสิไปป่าอัน เฮาสิไปล่องเบิ่งอยู่ป่าอัน ป่าทะเลติดตากอากาศเนาะค่ะติดทะเลเนาะค่ะ ป่านั่นเป็นป่าคือจังกันกับอันป่าอัน สนามบินล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิอัน ไปล่องเบิ่งมีคนเก็บไป นี่ เก็บเห็ดปวกก็บ่ได้เห็ดปวกดอกพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิเอาเห็ดใส่อันนี้เนาะค่ะ จะเอาเห็ดเผิงเฮาใส่นี่เดี๋ยวเฮาสิไปต่ออีกป่าหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ใกล้ชุมชนนี่แหละค่ะแต่ว่ามันเป็นป่าเห็ดเผิงแดงเนาะค่ะ จะเห็ดของเฮาที่เราได้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้องค่ะ สาวกาฬสินธุ์เอารถมา โอเค สำหรับคลิปนี้พอกันเนาะค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ